เดินตามหลวงตาเลย
ไปเลยอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เป็นกู้ภัยอยู่แล้วเขาจะคอย
อ๋อเขาเป็นกู้ภัยอยู่แล้วกับเราอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ อนุโมทนาบุญกับพี่คอสด้วยที่ถ่ายทอดสดตั้งแต่บึงกาฬถึงสังคม เดินทางปลอดภัยครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ตามไหมเนี่ยตามไปบ่นี่ยายพี่เจ้า คืดแล้วคืดอีกบ่เบิ่งอะไรบ่คือดอก <laughs> บ่เว้าแล้วบ่ถามดอก
บ่แน่เด้เพราะว่า
บ่ข่อยเบิ่งสภาพเจ้าแล้วบ่ไปดอก
หาว่าตามบ่
เนี่ย
หาเรื่องไปเที่ยว
หาเรื่องไปเที่ยวไปเนาะ
ไม้ของขึ้นรถบนแล้วมันบ่ของเตรียมมาจากบ้าน
ก็ว่าอีใบอยู่ดอกเนาะ
ก็ว่าหมดแล้วนะ ถ้าไม่หมดก็เอาไป
อาจจะมีอาหารนี่เลย
เอาไปไว้ที่ไหนน่าจะหมดอยู่
เปียบ้านบอก
ผู้ใหญ่บ้าน
สองคนนี้ไปไหนมันไม่เห็นอยู่บ้าน
โอ้ยก็นอนอยู่บ้านเจ้าของแท้ๆยังจำบ่ได้อยู่ เงือดไหล จับกล้องให้อ้ายหน่อยครับ
รอได้ไหมผม รอได้ไหม
อ้าวพอตามหน้าแล้วหลวงตาออกมาแล้ว แจ้งเขาหน่อยหลวงตามาแล้ว ตอนนี้นะครับหลวงตาท่านก็ออกจากศาลา
บุญดีตัวอยู่ท้ายก็ได้
นิ้วปีนขึ้นปีนขึ้นเสื้อน่ะนิ้วปีนขึ้น ปีนกาเอาเขา กาเอาเข้ามา
นี่ฮะ หลวงตาท่านก็ โอ้มาแล้วเนี่ยผมนึกว่ายังไม่มา ใช่ไหม นี่นะครับ ก็ร่วมส่งหลวงตานะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับดูแลตัวเองให้หายนะครับครับผมขอบคุณมากๆครับ อันนี้ข้อหลายๆนะอันนี้
ใช่ค่ะวินาทีสุดท้ายเลย แต่ว่าจะ ใช่แต่ว่าก็จะตามไปนะคะ
ปิดการจราจร 100% ครับปิดการจราจร 100% ให้หาใครขับรถให้บ่ ไล่ก่อนวะ ว่าไปยักหน่อยก่อน น้ำหน้าก่อนครับ เพราะว่าถ้ารถตำรวจมาว่าท่าน หลวงตาครับ นั่นนี่ครับ ปิดการจราจรแล้วครับ นี่ฮะหลวงตา สาธุครับ
เอาหมวกออกนะครับถอดหมวกด้วยนะครับ
เดินเลยเดินสกรีนบอกก่อนเลยให้เดินสกรีนใครเดินสกรีนบอกอ่ะ นี่นะครับ ขอบคุณทีมงานกู้ภัย กู้ชีพกู้ภัยเลยนะครับวันนี้ จุดปากชมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะเป็น จุดเชียงคานก็จะมาร่วมใช่ไหมพี่ปีชา หลวงตาออกจากวัดวันนี้ 7:40 นะครับ เวลาเดิม ดีหน่อยครับ <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ทันครับ เนี่ยให้เห็นบรรยากาศวิวสวยๆนะครับ นี่คือบ้าน ห้วยค้อนะครับ นี่คือบ้านห้วยค้อ รถประชาสัมพันธ์ออกก่อนเลยรถประชาสัมพันธ์น่ะจะได้บอกเขา
สุวัสด์ขึ้นหรือยังสุวัสด์
เดี๋ยวสองประชาสัมพันธ์ออกหน้าเลยครับ
รถประชาสัมพันธ์ออกหน้าเลย
หน้าโรงพยาบาล
ออกหน้ารถโรงพยาบาลเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนั่งไลฟ์สดกันอยู่ท้ายรถ นี่ฮะบรรยากาศดีมากฮะในช่วงเช้าแล้วก็มีหมอกบางๆนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้อง นั่งหลังตรงนะครับพนมมือคุณยายยกไม่ได้คุณยายก็แตะเอานะครับ คุณยายยกไม่ได้คุณยายแตะเอานะครับถ้ายกไม่ขึ้นนะครับ ยกเลยครับ ถวายก่อนถวายก่อน โอเคสาธุครับ เอาขวดน้ำผึ้งเอาขวดน้ำผึ้ง
ด้านหน้าสองท่านนะครับ ไปดูทางโค้งให้ผมหน่อยทางโค้งตรงนั้น
ครับสาธุครับ นี่นะฮะ เอาไว้เป็นน้ำมงคลครับเอาไว้ ครับ
คู่เลยครับ
เดินไหมเดินไหมอยากเดินไหมพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลยังไม่ได้โดนเคาะเลย
อ๋อยังไม่ได้โดนข้อเมื่อเช้านี่ไม่ได้ถ่ายรูปป่ะ
เอารอ เคาะก่อนก็ได้
เอาข้อก่อนแล้วก็เดินตามหลวงตา ถอดเกือบถอดเกือบ แจ้งวอแจ้งให้หน่อยฮะถ้ารถข้างหน้าให้ห่างคันละ100 เมตรเพราะหลวงตาเดินเร็ว คันไหนเดินเคลียร์ได้เดินเคลียร์ไปก่อน
รถข้างหน้าก็จะห่างกันคันละ100 เมตรนะครับ ห่างกันนิดนึงหลวงตาเดินเร็วมาก
เพราะเดี๋ยวมันจะนั่น ตอนนี้ก็รับชมทาง Facebook สุจินดาก่อนนะครับ วันนี้ก็เจ้าวาดวัดโพนงามนะครับ อาจารย์อ้ำ ก็ร่วมเดินส่งท่านนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะส่งถึงไหนนะครับ ร่วมเดินส่งท่านนะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญนะครับ นี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดนะครับหลังจากที่ ผมไม่อยู่นะครับก็ทางเพจ มะเขือคืน มะเขือใช่ไหม เพจมะเขือใช่ไหมเพจมะเขือใช่ไหม